ผมแพ้เอง เกมระยอง เอฟ ซี พบกับเมืองกาจน์ยูไนเต็ด มีการทดเวลาบาดเจ็บในเกม สี่ นาที
คือทางเลือกก็มีอยู่สองทางที่ยิงน้อยนะครับแต่ใช้โอกาสอย่างไม่เปลืองครับ
แต่ผู้ตัดสินครับพลาดเป่าจบก่อน หนึ่งนาทีและต้องกลับไปลงเล่นต่อให้ครบตามเวลา
ทางด้านของไคออนนะครับ
ปัญหาดราม่าก็ตามมามากมายครับ
ยิงลูกที่สองในเกมนี้แล้วก็เป็นประตูอาจจะม
ทีมชนะก็มองว่าตัวเองไม่ควรไปลงเล่น
ี เรื่องของเวลานะครับที่เอ่อที่แจ้งแล้วเนี่ย
ส่วนทีมที่แพ้ครับพวกเขาได้เดิมพันอีกครั้งหนึ่งเพราะผู้ตัดสินพลาดเอง
สี่นาที แต่ผู้ตัดสิน
และไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
ผู้ตัดสิน
ไม่มีใครยอมใครเสียงวิจารณ์สาดกันไปมาเสียงบ่นด่าผู้ตัดสินดังขึ้นไม่หยุด
คิดว่าทดสามนาทีครับ ก็เดี๋ยว
ความวุ่นวายทั้งผู้จัดการทีมและนักเตะ ผู้ตัดสินก็อธิบายกฎกติกาว่าสามารถกลับไปเตะใหม่ได้ แต่แน่นอนครับร้อยทั้งร้อย
ผู้ตัดสินเนี่ยเป่านกหวีด ยาวหมดเวลาไปก่อนหน้านี้แล้วครับหลังจากที่ไคออนเนี่ยยิงลูกไล่มาสองสามครับแต่ว่า
ทีมชนะที่ไหนจะเอาแต้มตัวเองไปเดิมพัน และระยองก็ไม่ยอมเช่นกัน วินาทีนั้นครับกัปตันทีมของทีมแพ้อย่างสิน
มาคุยกับข้างสนามว่า
แต่
ทวีชัย หทัยรัตนกุล
ผู้ตัดสินเนี่ย
พูดออกมาตรงนั้นว่า
พอมารู้ทีหลังว่ายังเหลือเวลาหนึ่งนาทีก็พยายามที่จะ
โอเค อยากชนะใช่หรือเปล่า เป่าเลย เดี๋ยวผมเตะออกให้
เรียกผู้ที่
บอกว่า
แล้วจบ ทีมผมจะไม่ยิง
ถ้า
กรรมการผิดก็ไม่เป็นไรไม่งั้นมันจบไม่ได้
ยังเตะไม่ครบเวลาเนี่ยกลับไป
เล่นไปเถอะ
เตะได้ครับแต่ว่าทางฝั่งระยองเนี่ยบอกว่า
เอาให้จบ และประโยคที่สำคัญที่สุด
เป่าจบไปแล้วครับเดี๋ยว
ผมแพ้เอง และมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทุกอย่างคลี่คลาย นี่เป็นตำนานของวงการฟุตบอลอย่างแท้จริง ทั้งๆที่ทีมของเขามีโอกาสตีเสมอ ทั้งๆที่เขากลับไปลงเล่นต่อและสู้ได้ เพราะกฎมันเขียนแบบนั้น แต่เขารู้ถึงปัญหาที่จะตามมา ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ความผิดของเขาเลยแม้แต่นิดเดียว ทั้งๆที่กฎเปิดให้ทีมของเขาได้สู้ต่อ แต่ทั้งหมดมันจบที่คำว่าผมแพ้เอง
ตีนะครับ ชัยเนี่ย มา ช่วยเคลียร์ครับ
นั่นแหละคำพูดที่แสดงออกถึงความเป็นลูกผู้ชายของคนคนหนึ่ง
แต่ว่าระยองก็ไม่ยอมครับเพราะว่า
และตัวอย่างของคำว่ามืออาชีพของฟุตบอลไทย
ทีมเนี่ยได้เปรียบอยู่ครับครับ
ขอขอบคุณภาพจาก เอ เอ เอส Play แฟนบอลชาวไทยสามารถรับชมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกตลอดฤดูกาล ทั้งชมสด ย้อนหลัง และไฮไลท์พิเศษ ได้บน เอ เอ เอส Play ดูฟรีทุกเครือข่าย ไม่ต้องสมัครแพ็กเกจเพิ่ม ทั้งบนมือถือผ่านแอปพลิเคชัน เอ ไอ เอส Play เว็บไซต์ เอ เอ เอสเพลย์
ตีนะครับ
ดอท เอ ไอเอสดอท
พี่ชัยเนี่ยแม่
หากเพื่อนๆชอบใจ
ซีโอ ดอททีเอช กล่องเอ
ช่วยกดไลค์
เอ เอส Play Box
กดแชร์ กด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวก
Samsung Smart ทีวีและ Apple ที
เรา Friendsport ด้วยนะครับ
วี